สนับสนุนโดย วาย เอ็ม เซิร์ฟฟาร์ม บริการฟาร์ม RTA จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง วาย เอ็ม เซิร์ฟฟาร์ม เท่านั้นครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันด้วยทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ สิงหาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มี monster ใหม่เข้ามาในเกม Summoners War นะ นั่นก็คือเจ้าตัวกระเป๋าปีศาจนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะทำการ Review monster กระเป๋าปีศาจธาตุไฟนะครับ สกิลแรกนะครับ เจ้าตัวกระเป๋าปีศาจจะทำการโจมตีศัตรู โดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มโอกาสในการตีแฉลบให้กับศัตรูครับผมหรือจะให้พูดง่ายๆก็คือการตีแล้วก็แปะ buff Glancing นะเพื่อนๆ ต่อไปสกิลที่สองนะครับ เจ้าตัวกระเป๋าปีศาจเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัว สอง ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออก หนึ่ง อัน และลดพลังโจมตีเป็นเวลา สอง turn นั่นก็คือลบ buff แล้วก็แปะดาบหักนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต่อไปสกิลที่สามนะครับ ก็ยังคงเป็นสกิลตีหมู่อีกเช่นเคยนะ โดยการโจมตีของสกิลที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีทุกตัว สาม ครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สอง turn ขัดขวางการฟื้นฟูเลือดเป็นระยะเวลา สอง turn แล้วก็ลดเกจโจมตีลงทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังแต่ละอันที่อยู่บนตัวศัตรู ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดศัตรูเนี่ยมี buff แดงเยอะก็จะลดเกจได้เยอะนั่นเองนะครับเพื่อนๆในส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Leader Skill นะ เจ้าตัวกระเป๋าปีศาจธาตุไฟเนี่ยจะเป็น Leader Skill เพิ่ม Attack ให้กับพรรคพวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในโหมด Arena เท่านั้นนะเพื่อนๆนะ ผมว่าก็เป็น Leader Skill ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยแหละเพื่อนๆ ต่อไปจะมาดูในเรื่องของ rune นะครับ ผมคิดว่า monster ตัวนี้เนี่ยมีสกิลหมู่ที่เยอะ rune ที่เหมาะสมกับมันก็น่าจะเป็น rune stun นะ ส่วน rune เซตรองลงมาที่อาจจะเหมาะสมกับมันก็อาจจะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ เนื่องด้วยจากสกิลสองเนี่ยสามารถลบ buff ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สกิลสองแล้วเพื่อนๆบังเอิญ อี เอ็กซ์ ก็สามารถใช้สกิลสามเพื่อ ซี ซี ต่อเนื่องได้เลยนะ ผมมองว่า rune ที่คาดว่าจะเป็นเซตหลักเนี่ยอาจจะเป็น rune stun หรือไม่ก็ อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วน stat เบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็น monster ที่เป็นสายโจมตีแล้วก็เป็น monster ที่สกิลหมู่ แล้วก็ทุกๆสกิลหมู่ของมันเนี่ยก็คือสกิลสองสกิลสามของมันเนี่ยจะเป็นการแปะ debuff อาจจะต้องใช้แม่นยำนะ ผมก็เลยทำเป็น cri rate cri damage แล้วก็มีแม่นยำห้อยนะ ส่วน stat ก็เบื้องต้นก็ตามภาพเลยนะ ผมไม่ได้การันตีนะว่า stat นี้จะดีที่สุดคือเป็น monster มาใหม่อ่ะเพื่อนๆผมก็เลยใส่ rune ให้เป็นตัวอย่างที่พอจะเล่นได้ให้ดูนะ ในส่วนถัดไปผมจะลองใช้กับทีมศาสตร์ดูนะ ไปกับทีมสลัดน้ำแล้วก็โพล่าลมนะ ลองสาดดูนะ สลัดก็เปิดเกาะแตกแล้วก็ buff ดาบให้นะ แล้วก็ skill สามครับผม โอ้ฮิตละ เจ็ดพัน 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 นะ ผมว่า มันยังไม่สุดเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดไปกับทีมศาสตร์ แล้วก็มันลดเกรดได้ไม่เยอะเท่าที่ควรด้วยอ่ะ ผมคิดว่าตอนแรกอ่ะมันอาจจะลดเกรดได้เยอะ ทำให้แบบโพล่าทัน skill สองนะ ผมอาจจะไปเพิ่มแม่นหรือว่า อะไรสักอย่าง แต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็คือ stat ตามตัวอย่างนะ ผมว่าไปกับทีมศาสตร์ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เหมือนยังไม่สุดอ่ะ ตัวอื่นมันทำได้ดีกว่ามันประมาณนั้นนะเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้กับทีมบุก ซี ซี ดูบ้างนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะเพื่อนๆ ผมคิดว่าตัวมันเนี่ยอาจจะไปแทนตัวตำแหน่งของผู้ลมได้นะ เพราะว่าผู้ลมเนี่ยสามารถลบ buff แล้วก็ ซี ซี ได้ ผมว่าตัวมันเนี่ยตัวกระเป๋าธาตุไฟเนี่ยก็อาจจะลบลบ buff หมู่ แล้วก็อาจจะแบบพอที่จะ ซี ซี แปะ buff ได้นะ ผมก็เลยเอามาแทนในตำแหน่งของผู้กันลมนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะเพื่อนๆ จากเท่าที่ดูดูมาเนี่ย ผมว่าก็พอใช้ได้นะ ไม่น่าเกลียดเลย แต่เหมือนกับมันยังหลวมๆอยู่อะสมมุติถ้าเกิด ลูลูเนี่ย X ขึ้นมากลางปีกเนี่ยผมว่าเราก็แตกเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดกลับกัน ถ้าเกิดเราใช้เป็นผู้กันลมเนี่ย ผู้กันลมจะรี skill ผมว่ามันน่าจะ safe กว่า ผมมองนะ ผมมองว่า safe กว่า ถ้าผมให้คะแนนมันก็พอไปได้อะเพื่อนๆ ถ้าเกิดในกรณีที่เราใช้ผู้ลมไปแล้วรอบนึงอะ แล้วก็เรามีมอนพวกนี้เหลือเป็นอีกเซตหนึ่งอะ ผมว่าพอไปได้ แต่ผมว่าถ้าให้คะแนนก็ผู้ลมยังดีกว่าช่องแชท เออ อันนี้มันยังหลวมๆไปนะ ผมว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆไม่มีตัวก็พอใช้ได้แหละนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Review monster มาใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยนะ วันที่ สามสิบ สิงหาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม นะ นั่นก็คือตัว กระเป๋าปีศาจธาตุไฟนะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดหรือว่ามีไอเดียในการเล่นของ monster ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือว่าอยากให้ผมทำ Review monster ตัวไหนก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ต้องขออภัยกับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ เรื่องเนื่องจากแบบเจ็บคออ่ะเพื่อนๆเสียงก็เลยจะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดี มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็บอกต่อคลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
Fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. Matagal na nga kitang bet, pasensya kung makulit. Tatanggapin ko ang lahat kahit medyo masakit. Ikaw na ang pinaka maganda sa aking.